สวัสดีครับ ตื่นเช้าขึ้นมามาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัว รอบๆบ้าน นำมาฝากทุกท่านให้รับทราบนะครับ วันนี้เกษตรในรั้วบ้านยินดีที่จะนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบถึง การปลูกถั่วแปบนะครับ ถั่วแปบนี้ ทางชนบทเรานะครับ ปลูกไว้ ในรั้วในสวนนะครับ ปล่อยให้ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ แล้วเขาก็จะออกลูกลักษณะนี้นะครับ ประมาณสี่เดือนก็จะออกลูกนะครับ ออกดอกออกลูกให้เราได้ทานนะครับ ผลของเขานี่นะครับ เอาไปต้มแล้วก็เอาไปซุปนะครับ ตำเป็นซุปใส่กับซุปบักมี่หรือซุปขนุนนี่อร่อยครับ หรือเอาไปแกงส้มก็ได้นะครับ ถั่วแปบมีสรรพคุณมากมายนะครับ คุณสมบัติที่เด่นๆของเขาก็คือ เป็นยา อายุวัฒนะนะครับ ทานเข้าไปแล้วให้พลังงานนะครับ มีโปรตีนสูงนะครับ เป็นยาระบายด้วยนะครับทนทานต่อโรคนะครับ เกษตรรั้วบ้านได้พันธุ์มาก็เลยลงไว้นะครับหนึ่งต้นนะครับ ตาม ลำต้นเขานะครับ ก็จะมีพวกแมลงรบกวนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาทนทายาทจริงๆครับ สามารถที่จะฝ่ามรสุมออกดอกออกลูกให้เรานะครับ ก็ปลูกประดับสวนไว้ครับ ศัตรูที่สำคัญเขาก็ครับ ก็คือพวกแมลง มีกลิ่นทั้งหลายนะครับ ชอบมาจับนะครับ แล้วก็มาดูดเอาน้ำเลี้ยงในต้นของเขานะครับ ก็ทำให้ ต้นมีปัญหาพอสมควรครับ แต่เราก็ใช้ น้ำยาไล่เป็นระยะระยะนะครับ ช่อดอกของเขานะครับหนึ่งช่อนี้ก็จะมีทั้ง ช่อดอกตัวผู้ตัวเมียนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ เราไม่ต้องไปกังวลในการที่ว่าเขาจะติดลูกไม่ติดลูกนะครับ ติดทุกช่อนะครับ ถ้ารากเขาสมบูรณ์นะครับ ถั่วแปบนี้นะครับ แปบก็ เพี้ยนมาจากคำว่าแฟบนะครับ ก็คือ ฝักของเขานี่ก็จะเป็นแบนนะครับ แฟบเขาก็เรียกถั่วแปบ ถือว่าได้ผลนะครับนำมาปลูกได้แค่ สี่ห้า เดือนก็ออกลูกนะครับ ลูกเขาจะออกเป็นระยะระยะทั้งปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืช ชนิดหนึ่งที่จะปลูกไว้รากเขาก็จะมีปมรากเพื่อจะให้ไนโตรเจนนะครับ ช่วยบำรุงดินได้นะครับ ก็สามารถที่จะปลูก ปรับปรุงดินได้นะครับ เกษตรรั้วบ้านก็จะดูแลและก็เก็บกินไปทั้งปีนะครับ อย่าลืมนะครับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร ที่เกิดขึ้นในรั้วสวนรอบๆบ้าน ก็จะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ